สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มาคอยให้กำลังใจกันทุกๆที่ทุกๆเหรียญนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เช่นเดิมนะครับ เราก็มาเรียนรู้มาหาข้อมูลมาเก็บเกี่ยวข้อมูลกันในเหรียญต่างๆนะครับ เหรียญต่างๆที่เอามาก็ อย่างที่บอกนะครับ มีทั้งเหรียญ หมุนเวียนทั่วไปที่เราใช้จ่ายกันทุกวันกับเหรียญที่เป็นที่ระลึกที่ เหรียญที่เก็บสะสมอย่างเดียวไม่ได้เอามาใช้กันในท้องตลาดนะครับ มันก็มีทั้งทั้งเหรียญใหม่และเหรียญเก่า แล้วก็ตามพศนะครับ แล้วก็ตามวาระต่างๆนะครับนะครับ ก็แล้วแต่เหรียญที่เราทำขึ้นมานะครับ ว่า เอ่อผลิตปีไหนนะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็เอามาให้ชมกันเอามาให้ชมกันนะครับ เอามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ไม่ได้มารับซื้อนะครับ ไม่รับซื้อนะครับ อันนี้มาชมกันนะครับว่า เหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับ เหรียญนี้ดูหน้าตาแปลกๆไหมครับ ถ้าหน้าตาแปลกๆนะครับ ดูครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะครับนิกเกิลนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่สามนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่สาม บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นเหรียญนี้มาก่อนเลยก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นเหรียญนี้มาก่อนเลยก็ได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เอ่อ พระราชพิธีสมโภชเดือนหรือขึ้นพระอู่นะครับ ขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ พระนามในตอน นั้นนะครับนะครับ พระยศพระนามในตอนนั้นนะครับนะครับ พิธีขึ้นพระอู่นะครับ พระเจ้าหลานเธอนะครับ พระองค์เจ้า พัชรกิติยาภานะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ห้าบาทนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ห้าบาทนะเป็นเหรียญ นิกเกิลผสมทองแดง หรือทองแดงผสมนิกเกิลเนี่ยนะครับ เอ่อเคลือบไส้ทองแดงนะครับนะครับ ขอบก็เป็นขอบเช่นเดิมครับ เป็นขอบฟันเฟืองนะครับนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สามสิบมิลนะครับ น้ำหนักก็ประมาณสิบสองกรัมนะครับ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับสามสิบมิลกับสิบสองกรัมนะครับสามสิบมิลก็คือสามเซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสามเซนนะครับนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญที่ บางท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนตัวก็มีเหรียญเดียวนะมีสำหรับ เหรียญนี้จะมีเหรียญราคาหนึ่งราคาห้าบาทกับราคาสองร้อยบาทนะครับนะครับ นี่เรามาดู ลวดลายของเหรียญด้านหน้าหน่อยก่อนนะครับ สำหรับเหรียญด้านหน้านะครับ กลางเหรียญนะครับ กลางเหรียญ ตรงกลางเหรียญ ข้างข้างทิศไปทางด้านขวาขวานิดนึงครับไม่กลางมากนะครับ ก็จะมีพระรูปพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพระพระเจ้ากิติยาภานะครับ ผินพระพักเฉียงทางเบื้องซ้ายนะครับ ทางเบื้องซ้ายนิดนึงนะครับนะครับ พระองค์พานะครับ ภายใต้ขอบเหรียญจะมีข้อความว่านะครับ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับ นะครับ ก็เป็นพระนามใน ตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีจุดไข่ปลานะครับ จุดไข่ปลาวิ่งลอยรอบเหรียญนะครับลอยรอบเหรียญนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่คือเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาท ก็ด้านหน้าก็เรียบๆนะครับ เรียบๆเรียบๆนะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญมาดูกันนะครับ ด้านหลังเหรียญเป็นลายนะครับ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญเลยก็จะมีข้อความนะครับ ข้อความเขียนไว้ว่า พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่นะครับ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่นะครับ พระเจ้าหลานเธอนะครับ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ เป็นข้อความบอกนะครับ แล้วก็เบื้องบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยและข้างล่างก็จะมีข้อความว่า ห้า บาทนะครับ ห้า บาทนะครับ นะครับ และมีดอกไม้ประกอบนะครับ ระหว่างข้อความนะครับ ครับ อันนี้คือด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ ก็ด้านหลังก็เรียบๆนะครับ ไม่มีอ่าไม่มีรูปร่างอะไร ก็มีแต่พอชื่ออย่างเดียวครับ ยังไม่มีภาพปามานุไทยย่อนะครับ มีแต่ชื่ออย่างเออมีแต่ข้อความอย่างเดียวนะครับนะครับนี่คือด้านหลังนี่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเหรียญกับด้านหลังเหรียญก็เป็นเหรียญง่ายๆเรียบๆนะครับ เอ่อเหรียญนี้ก็ครบวาระวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ประกาศให้ใช้กันนะครับ เอาออกมาให้ใช้ให้แลกกันหาแลกกันเก็บไว้ก็วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้ในตอนนั้นก็อยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญถ้วนๆเลยนะครับ หนึ่งล้านเหรียญถ้วนๆนะครับนะครับ ราคานะครับราคาราคาที่เป็นเหรียญใหม่ๆที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยที่ทาง เพจต่างๆเขาตั้งราคาไว้นะครับให้เราไป แลกซื้อเก็บมาก็ราคาอยู่ประมาณสักสองร้อยบาทได้นะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับประมาณสองร้อยบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ราคาที่เขาจำหน่ายให้เราไป ซื้อหาแลกเปลี่ยนกลับมาเก็บไว้สะสมนะครับก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ใช่ราคาที่เราบอกรับซื้อนะครับเป็นราคาที่เขาขายเรานะครับแต่เขาขายให้เหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่เอี่ยมไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับเหรียญสภาพจะใหม่กว่านี้นะครับ นะครับ ข้อมูลที่ได้มาก็เช่นเดิมนะครับต้องบอกทุกครั้งนะครับได้มาจากราชกิจจานุเบกษาในเล่มที่เก้าสิบหกนะครับตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ กรมธนารักษ์นะครับกรมธนารักษ์นะครับ นะครับ ให้เครดิตนะครับให้เครดิตกับกรมธนารักษ์นะครับ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เหรียญห้าบาทนะครับอีกอีกเหรียญหนึ่งอีกราคาหนึ่งก็ราคาสองร้อยบาทเลยนะครับจะมีเหรียญห้าบาทและราคา สองร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้วันละนี้เดียวกันนี้จะมีสองราคานะครับ รูปแบบก็คงเหมือนกันนะครับแต่ความใหญ่โตขนาดก็คงจะใหญ่กว่ากันนะครับสองร้อยบาทนะครับกับห้าสิบห้าบาทนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญที่บางท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะครับบางท่านก็อาจจะผ่านหูผ่านตาบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับนักสะสมน่าจะผ่านหูผ่านตากันบ้างนะครับ ไม่จากรูปภาพก็จากของจริงนะครับนะครับอันนี้อันนี้เป็นเหรียญจริงๆนะครับที่มีอยู่จริงๆนะบางคนคิดว่าเหรียญนี้ใช้ได้ไหม ใช้จ่ายได้ตามทั่วไปนะครับแต่ การเอาไปใช้จ่ายก็เสียดายของนะครับ เพราะเหรียญ มันไม่ใช่เหรียญราคาห้าบาทอย่างที่เรา คิดว่านะครับ มันไม่ใช่ห้าบาทอย่างที่เรามีนะครับ ราคามันมากกว่าเหรียญนะครับ ราคามันมากกว่าเหรียญจริงๆนะครับ อาจจะมากกว่านี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่บางคนบอกว่า มันอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจมากกว่านะครับ ว่า มีเหรียญนี้เก็บไว้ อยู่ในครอบครอง ก็สบายใจถือว่ามีหนึ่งเหรียญที่เหรียญหายากนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้มันก็ได้ซื้อของได้แค่ห้าบาทนะครับ แต่ถ้าเราเอาไป สะสมเก็บไว้ให้ลูกหลานดูคุณค่ามันเยอะกว่าห้าบาทนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญบางเหรียญบางท่านมีเหรียญเดียวอยากจำหน่ายอยากจะขายก็ คิดให้ดีๆนะครับ อย่าเพิ่งไปขายใครนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับ เก็บไว้ดีกว่านะครับ มันมันไม่ได้ราคามากกว่าที่เราคิดแล้วครับ ราคามันก็ไม่สูงมากนะครับ ถ้าเราเอาไปขายเขาเก็บไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับนะครับ อันนี้เป็นเหรียญวาระที่สามนะครับ เหรียญพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่นะครับ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับ ก็บอกอย่างที่บอกนะครับ มีหลายเหรียญครับ มี ให้ชมกันให้เรียนรู้กันนะครับ เอามาศึกษาเรียนรู้กันไม่ใช่มาประกาศรับซื้อประการใดนะครับ เอามาเรียนรู้แล้วก็เก็บข้อมูลไว้นะครับ ถ้าท่านมีเหรียญนี้อยู่ ท่านก็จะได้ข้อมูลจากผมไปแล้วว่าเออ ผลิตเมื่อไหร่ ออกมาใช้เมื่อไหร่จำนวนกี่เหรียญนะครับ นะครับ น้ำหนักยังไงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ เป็นเหรียญชื่อเหรียญอะไรแล้วอยู่วาระที่เท่าไหร่ ก็ได้ข้อมูลไปนะครับ เก็บข้อมูลเก็บไว้ เก็บแนบไว้กับเหรียญนะครับ เราจะได้ข้อมูลนะครับ ศึกษากันแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญนี้ขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับจะมีเหรียญให้อื่นๆมาให้ดูกันอีกก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ